moomall ก็เป็นหนึ่งแอปพลิเคชันที่เป็น Social Commerce ซึ่งเราใช้พลังของโซเชียลมีเดียทำให้การซื้อขายเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น และเราก็เลือกวิธีการทำตลาดแบบ Network Marketing เพราะว่าเราเห็นว่า Network Marketing เนี่ยมันเหมาะสมแล้วก็มีประสิทธิภาพทำให้เราสามารถชวนเพื่อนหรือว่าชวนคนที่รู้จักเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าในแพลตฟอร์มได้ง่ายขึ้น ปีปีหนึ่งคนไทยจ่ายค่าการตลาดออนไลน์กว่า 20,000 ล้านบาท และเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นทุกๆปี ที่สำคัญคือกว่า 90% ของค่าการตลาดออนไลน์เนี่ยถูกจ่ายออกไปยังต่างประเทศ ถ้าเกิดเราสามารถดึงค่าการตลาดออนไลน์กลับมาเพียงแค่ 10% นั่นก็คือ 2,000 ล้านบาท เราสามารถทำให้คนไทยมีรายได้เพิ่มขึ้น 2,000 บาทถึง 1 ล้านคน หรือ 200,000 บาทถึง 10,000 คนเลยทีเดียว moomall ได้สร้างกลไกที่นอกจากจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยได้สินค้าที่ตัวเองต้องการแล้ว ยังสามารถช่วยโปรโมทให้กับแบรนด์สินค้าหรือบริการต่างๆ ทำให้เขาได้รับผลตอบแทนเป็นค่าการตลาดกลับมาอีกด้วย